เรื่องราวความรักของหนุ่มสาวคู่หนึ่งบรูโน่กับคาร่าทั้งสองคบหาดูใจกันมาตั้งแต่อยู่ high school แต่แล้ววันหนึ่งความรักของทั้งสองก็ได้แปรเปลี่ยนเมื่อมีมือที่3เข้ามาแทรกกลางเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นเช่นไรจอห์นฮับสตูดิโอขอเสนอ The Sex of the Angel หนังเรื่องนี้มีชื่อไทยว่ารักเลขคี่จากนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆถ้าพร้อมแล้วเรามาบุกอัดเป็ดน้อยกันเริ่มเรื่องมาเมื่อบรูโน่ได้มีนัดทานข้าวกับพ่อแม่ของคาร่าระหว่างทางบรูโน่ได้เห็นนักเต้นกลุ่มหนึ่งกำลังเต้นเบรกแดนโชว์ก็เลยแวะชมแต่ในขณะที่เขายืนดูอยู่นั้นก็มีโจรแอบล้วงกระเป๋าเอาโทรศัพท์ที่อยู่ในกระเป๋าหลังกางเกงของเขาแต่ยังดีที่เขาไหวตัวทันจับแขนโจรไว้ได้โจรก็กลัวเลยต่อยหน้าบรูโน่แล้ววิ่งหนีไปทำให้โทรศัพท์ของเขาแตกไรซ์หนุ่มหล่อหนึ่งในสมาชิกนักเต้นก็ได้เดินมาหยิบโทรศัพท์คืนให้และช่วยพยุงเขาไรซ์เห็นว่าบรูโน่คิ้วแตกเลือดไหลเลยชวนไปที่พักของเขาเพื่อทำแผลให้ทางด้านคาร่าเธอก็โดนแม่บ่นที่บรูโน่ยังไม่มาสักทีเธอพยายามโทรหาบรูโน่แต่ก็โทรไม่ติดเธอจึงตัดสินใจยกเลิกนัดกับพ่อแม่จากนั้นคาร่าก็กลับมาทำงานซึ่งเธอร่วมลงทุนเปิดทำนิตยสารกับเพื่อนๆโดยคาร่ามีหน้าที่เป็นช่างภาพตัดกลับมาที่บรูโน่พอเขามาถึงที่พักของไรท์เขาก็พบกับสมาชิกคนอื่นๆอาศัยอยู่ด้วยกันเต็มบ้านไรท์ก็บอกให้บรูโน่รีบโทรไปบอกแฟนสาวเพราะเธอจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงบรูโน่ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกแฟนของเขานิสัยดีและเข้าใจเขาเป็นที่สุดแต่ติดตรงที่พ่อของเธอไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่แค่นั้นเองเขาระบายให้ไรท์ฟังชุดใหญ่ไรท์ก็ปลอบใจพร้อมกับบอกว่าไม่ต้องไปสนใจพ่อหรอกขอแค่คนสองคนรักกันก็พอจากนั้นบรูโน่ก็โทรหาคาร่าเพื่อจะบอกว่าเขาโดนโจรทำร้ายเลยไปไม่ทันนัดคาร่าก็ดีใจที่บรูโน่ไม่เป็นอะไรมากและบอกว่าคราวหน้าค่อยนัดกันใหม่ก็ได้หลังจากนั้นไรก็ทำแผลและเอาเสื้อตัวใหม่ให้บรูโน่เปลี่ยนในตอนเย็นแม่ก็ได้ระบายกับคาร่าถึงพฤติกรรมของพ่อที่เอาแต่ทำงานไม่สนใจเธอเลยคาร่าก็กอดปลอบใจแม่ทางด้านของบรูโน่ก็เหนื่อยเพลียจนนอนหลับอยู่ที่พักของไรและไรกับแฟนสาวมาเรียก็แอบดูเขาหลับอย่างน่าเอ็นดูเช้าวันต่อมาเจ้าของบ้านที่ไร้กับเพื่อนๆมานอนนั้นก็กลับมาแล้วทำให้พวกเขาต้องรีบเก็บของและหนีออกทางหน้าต่างก่อนที่ตำรวจจะมาใช่แล้วไรกับเพื่อนๆแอบเข้ามาใช้บ้านตอนที่เจ้าของไม่อยู่นั่นเองไรกับบรูโน่หนีมาด้วยกันบรูโน่เห็นว่าไรไม่มีที่ไปเลยโทรไปขอออกาเพื่อนของคาร่าให้ไรพักด้วยซึ่งออกาก็ใจดีอนุญาตจากนั้นไรก็ล้างแผลให้บรูโน่และทำให้ทั้งสองได้มองตากันไรก็บอกว่าต่อไปนี้นายคือคนพิเศษสำหรับฉันเอาแล้วไง คาร่าก็ได้นัดเจอแม่อีกครั้งแต่วันนี้พ่อของเธอไม่ว่างมาแม่ก็บ่นเรื่องพ่อให้คาร่าฟังคาร่าก็เลยแนะนำให้แม่หย่ากับพ่อไปเลยจะได้จบๆแต่แม่ก็ทำไม่ได้เพราะอยู่คนเดียวไม่ได้ถึงแม้ว่าพ่อจะแอบไปกิ๊กกับสาวผู้ช่วยของเขาก็ตามแล้วสักพักบรูโน่ก็มาพร้อมกับช่อดอกไม้เพื่อขอโทษแม่ของคาร่าเรื่องผิดนัดเมื่อวานจากนั้นบรูโน่กับคาร่าก็แยกกันกับแม่พอทั้งสองกลับมาที่พักก็ดื้อดื้อดื้อดึมกันด้วยความคิดถึงเพราะไม่ได้เจอกันมาตั้ง1วันแล้วบรูโน่ก็จัดหนักจัดเต็มลงไปคุยกับเป็ดน้อยของคาร่าก่อนที่เขาจะรีบปิดเกมภายใน2นาทีแล้วก็รีบแต่งตัวออกไปเรียนทันทีทำเอาคาร่าเซ็งมากๆแต่จริงๆแล้วบรูโน่รีบไปหาไรที่ยิมซึ่งไรก็เป็นครูสอนคาราเต้ที่นั่นจากนั้นบรูโน่ก็พาไรไปที่บ้านของออกาในระหว่างที่รอออกาทั้งสองก็พากันเปิดเพลงเต้นอย่างสนุกสนานพอออก้ากับแดนนี่มาบรูโน่ก็แนะนำให้ทั้งสองรู้จักกันวันต่อมาคาร่ากับเพื่อนๆต่างพากันดีใจเพราะได้โปรเจกต์ใหญ่พิเศษที่จะได้สัมภาษณ์กับเวอร์จิเนียดาราชื่อดังพวกเขาจัดปาร์ตี้ฉลองกันซึ่งบรูโน่ก็ได้ชวนไรกับมาเรียมาด้วยและแนะนำให้คาร่ารู้จักแล้วไรก็ได้เอาสมุดภาพถ่ายของเขาให้กับคาร่าทั้งสองได้แชร์เรื่องการถ่ายภาพและคุยกันอย่างถูกคอทำเอาบรูโน่ที่มองดูอยู่ไกลๆรู้สึกหึงขึ้นมาทันทีมาเรียก็บอกกับบรูโน่ว่าไม่ต้องห่วงสองคนนั่นหรอกแล้วก็พยายามจะดึงบรูโน่มาจูบแต่เขาก็ปฏิเสธแล้วเดินหนีไปเมื่อมาเรียเมาไม่ได้สติไรเลยต้องพาเธอกลับไปก่อนแต่บรูโน่เห็นว่าไรลืมเอาหมวกกันน็อกเขาเลยรีบวิ่งเอาไปให้ไรก็เดินมารับเอาพร้อมกับจูบลาบรูโน่ที่เขาทำสายตาเศร้าเหมือนไม่อยากให้ไรจากเขาไปมาเรียที่มองอยู่ทนไม่ได้ก็บีบแตรเรียกไรไรจึงเดินกลับไปที่รถแล้วก็ขับรถออกไปวันต่อมาบรูโน่ก็แวะมาหาไรที่บ้านของออกาไรก็เดินไปชงกาแฟให้เขาบรูโน่ก็ได้บอกให้ไรลืมเรื่องเมื่อคืนไปซะไรก็พูดสวนขึ้นมาว่าไม่ต้องห่วงหรอกมันจะไม่เกิดขึ้นอีกถ้านายไม่ต้องการพร้อมกับยื่นกาแฟให้แล้วไรก็เดินกลับเข้าไปพร้อมกับถอดเสื้อแล้วหันมามองบรูโน่ด้วยสายตาเย้ายวนก่อนจะเดินเข้าห้องน้ำไปบรูโน่เดินตามเข้าไปแล้วทั้งสองก็เล่นฟันดาบกันอย่างเมามันเอาแล้วไงตัดภาพกลับมาที่ออฟฟิศหลังจากที่คาร่ากับเพื่อนพักเบรกเธอก็ได้ชวนเพื่อนไปที่สระว่ายน้ำเพราะคาร่าต้องการถ่ายรูปบรูโน่ด้วยความที่คาร่ารอบรูโน่อาบน้ำนานมากก็เลยแอบเดินเข้าไปดูในห้องน้ำเธอก็ต้องตกใจเพราะเธอเห็นบรูโน่กับไลกำลังฝึกพลังลมปราณกันอยู่บรูโน่พูดอะไรไม่ออกคาร่ายืนอึ้งร้องไห้เสียใจแล้วรีบวิ่งกลับไปหามาตาเธอเล่าสิ่งที่เธอเห็นเมื่อกี้ให้มาตาฟังคาร่าขอแยกตัวออกไปสงบสติอารมณ์ทางด้านบรูโน่ก็ตามมาง้อขอโทษเธอคาร่ายื่นคำขาดกับบรูโน่ว่าไม่ให้เจอไรอีกแล้วทั้งสองก็คืนดีกันและในเย็นวันนี้บรูโน่ก็มาบอกเลิกไร ไลก็เข้าใจดีแล้วทั้งสองก็กอดลากันครั้งสุดท้ายแต่สุดท้ายก็ไม่ท้ายสุดเพราะทั้งสองก็ spark กันอีกแล้วเมื่อธาตุไฟเข้าแทรกฤทธิ์มีดสั้นก็สำแดงเดชขึ้นทั้งสองดวลมีดสั้นกันอย่างเมามันที่ข้างกำแพงตรงนั้นเลยหลังจากนั้นบรูโน่ก็กลับมาหาคาร่าแล้วบอกเธอว่าเขาไม่สามารถเลิกกับไรได้คาร่าเลยบอกให้บรูโน่เก็บของออกไปจากอพาร์ตเมนต์ของเธอบรูโน่อยากจะกอดลาคาร่าครั้งสุดท้ายแต่เธอก็ไม่ยอมวันต่อมาคาร่าก็ไปทำงานตามปกติส่วนทางด้านบรูโน่ไรและมาเรียพวกเขาพากันขับรถออกมานอกเมืองเพื่อมาพักที่บ้านของพี่สาวมาเรียไรก็บอกกับบรูโน่ว่าไม่ต้องห่วงนายอยู่ที่นี่ให้สบายใจมาเรียรับในตัวเขาได้แต่ด้วยความที่บรูโน่เศร้าเพราะยังคิดถึงคาร่าอยู่ไลก็กอดปลอบใจบรูโน่แล้วทั้งสองก็ดวลเพลงดาบกันอีกครั้งไรก็จัดหนักจัดเต็มลงไปคุยกับไส้เดือนให้บรูโน่ทำเอาบรูโน่ถึงกับบรรลุวรยุทธ์ไปอีกขั้นจนกลายเป็นไส้เดือนผยองเดชร่างสองหลังจากนั้นบรูโน่ไรกับมาเรียก็พากันไปซื้อของเข้าบ้านในขณะที่ช่วยกันขนของบรูโน่ก็ขอตัวไปเดินเล่นคนเดียวมาเรียก็ปลอบใจไรว่าไม่ต้องห่วงหรอกปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวบางทีอาจจะดีขึ้นไรเห็นบรูโน่อาการไม่ดีเขาเลยตัดสินใจไปคุยกับคาร่าเพื่อให้เธอยอมคืนดีกับบรูโน่เพราะถึงเขาจะรักบรูโน่มากแต่ก็ไม่อยากให้บรูโน่เสียใจที่ต้องเสียคาร่าไปพอไรกลับไปคาร่าที่ยังรักบรูโน่อยู่ก็เลยตัดสินใจส่งข้อความบอกให้บรูโน่กลับมาหาเธอและด้วยความที่บรูโน่ไม่ตอบเธอสักทีคาร่าก็โกรธโมโหเลยรื้อของกระจุยกระจายมาต้าเพื่อนของเธอแวะมาหาด้วยความเป็นห่วงก็ต้องตกใจเพราะตอนนี้บ้านรกไปหมดมาต้าก็เลยบอกให้เพื่อนเก็บของบรูโน่ไปทิ้งให้หมดซะหลังจากทิ้งของเสร็จทั้งสองก็ออกไปเดินเล่นกันสักพักแล้วก็แยกทางกันพอคาร่ากลับมาถึงบ้านก็เจอบรูโน่บรูโน่ถามว่าเสื้อผ้าของเขาหายไปไหนหมดคาร่ารีบลงไปที่ถังขยะแต่ก็ไม่ทันเพราะรถขยะเอาไปแล้วคาร่าก็ต่อว่าบรูโน่เธอหัวเราะทั้งน้ำตาว่าทำไมถึงไม่ตอบข้อความบรูโน่ก็บอกว่าที่ที่เขาอยู่มันไม่ค่อยมีสัญญาณแล้วทั้งสองก็ปรับความเข้าใจกันจากนั้นไส้เดือนผยองเดชร่างสองก็บุกอัดเป็ดน้อยเธออย่างเร่าร้อนเฮ้ยจอนเมื่อยมือฉากดื้อดื้อดื้อดื่มให้ไปหาดูได้ในหนังเต็มนะครับจอนเอาลงไม่ได้จริงๆวันต่อมาคาร่านัดเจอกับแม่เธอเล่าเรื่องที่ยอมให้บรูโน่คบกับผู้ชายอีกคนแม่ก็ถามลูกสาวว่าแน่ใจหรือเปล่าว่าจะรับได้ซึ่งคาร่าก็พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าเธอรับได้แต่แม่ไม่คิดแบบนั้นแม่บอกให้คาร่าเลิกกับบรูโน่ซะเพราะเธอยังอายุน้อยไม่เหมือนกับแม่ที่แก่แล้วจะเลิกกับพ่อก็คงยากและในตอนนี้บรูโน่จะต้องแบ่งเวลาให้กับไรทำให้คาร่าน้อยใจที่ได้อยู่กับบรูโน่น้อยลงเธอรู้สึกแย่ม มากๆแต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้เมื่อคาร่ากลับมาที่อพาร์ตเมนต์ก็เจอกับบรูโน่และในขณะที่ทั้งสองกำลังจะซัมบลาหากันทันใดนั้นคาร่าก็เหลือบไปเห็นชั้นวางอันใหม่ก็เลยถามบรูโน่ว่าเอามันมาจากไหนบรูโน่ก็บอกว่าเอามาจากยิมของไรคาร่าก็ต่อว่าบรูโน่อย่างหนักแล้วสั่งให้เอาชั้นวางออกไปจากบ้านของเธอเดี๋ยวนี้วันต่อมาไรรู้เรื่องที่คาร่าโกรธบรูโน่ไรเลยไปหาเธอที่ออฟฟิศเพื่อขอโทษคาร่าไม่ชอบหน้าไรเลยเก็บของแล้วเดินหนีไปแต่ด้วยความที่คาร่าลืมโทรศัพท์ไรก็เลยเอาไปให้คาร่าที่อพาร์ตเมนต์คาร่าก็รับโทรศัพท์มาแล้วไรก็เดินเข้าไปหาบรูโน่คาร่าถึงกับส่ายหน้าบรูโน่ก็กลัวว่าคาร่าจะโกรธเลยบอกให้ไรกลับไปก่อนไรก็ไม่ยอมเพราะจะชวนบรูโน่กับคาร่าไปเที่ยวด้วยกันคาร่าจะประชดบรูโน่เธอเลยตัดสินใจจะออกไปกับไรสองคนโดยห้ามไม่ให้บรูโน่ไปด้วยจากนั้นไรก็พาคาร่าไปดูแก๊งเต้นเบรกแดนของพวกเขาซึ่งนั่นทำให้เธอสนุกมากๆทั้งสองนั่งคุยกันและกินอาหารไปด้วยแล้วคาร่าก็ถามว่าไรเป็นอะไรกันแน่ไรก็บอกว่าเขาไม่มีเพศความรักกับเขาเกิดขึ้นได้ทุกรูปแบบจากนั้นไรก็มาส่งคาร่าที่หน้าอพาร์ตเมนต์และดูเหมือนว่าเธอจะเริ่มชอบไรเข้าให้แล้ววันต่อมาเธอเลยชวนบรูโน่ไปที่ยิมแล้วทั้ง3คนก็ดื่มและปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานแต่พอจังหวะที่บรูโน่ล้มใส่ไหลแล้วทั้งสองจูบกันคาร่าก็รับไม่ได้ก็เลยเก็บของวิ่งหนีไปหามาตาที่ออฟฟิศคาร่าก็ระบายกับมาตาว่าเธอทนไม่ได้ที่เห็นไรกับบรูโน่รักกันแต่ทำยังไงได้เธอรักบรูโน่มากมาตาก็เลยแนะนำให้คาร่ามีผู้ชายอีกคนจากนั้นคาร่าจึงตัดสินใจไปหาไรทั้งคู่นั่งคุยกันไปสักพักพอทั้งสองได้สัมผัสกันพวกเขาก็จูบกันและก็ดื้อดื้อดื่มกันแมตช์นี้ไส้เดือนจอมเสียเปิดบ้านขย่ำเป็ดน้อยจนติดอกติดใจใครไม่แซบคาร่าแซบเองหลังจากโดนบุกกระหน่ำเสร็จคาร่าก็กลับไปที่บ้านด้วยท่าทีที่อ่อนล้าบรูโน่ถามเธอว่าไปไหนมาทำไมกลับดึกจังคาร่าก็อ้างว่าเธอเหนื่อยและงานยุ่งมากจึงขอตัวขึ้นไปนอนเวลาต่อมาคาร่าเริ่มติดใจไรแล้วทั้งสองก็แอบจัดนัดกระชับมิตรกันบ่อยๆโดยที่บรูโน่ไม่รู้และในวันนี้ขณะที่บรูโน่กับไหลกำลังนอนเล่นที่ข้างสระว่ายน้ำคาร่าก็โทรมาหาไรเพื่อนัดเจอแต่ไรก็บอกว่าไม่ได้เพราะตอนนี้อยู่กับบรูโน่ทั้งสองก็คุยกันว่าไม่ว่าจะยังไงต้องหาจังหวะบอกเรื่องนี้ให้บรูโน่รู้ในวันนี้คาร่าก็ไปที่ออฟฟิศซึ่งตอนนี้กำลังฉลองให้กับโปรเจกต์ใหญ่ๆที่กำลังจะเข้ามาแต่คาร่าก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยเธอดูเหมือนจะมีเรื่องไม่สบายใจมาตาเลยดึงคาร่าไปคุยส่วนตัวคาร่าก็บอกกับมาตาว่าเธอกับไรดื้อดื้อดื่มกันเรียบร้อยแล้วและเธอก็ชอบมันมากๆด้วยมาตาก็แนะนำให้คาร่ารีบบอกความจริงกับบรูโน่เพราะว่าเธอรับบรูโน่ได้เขาก็ต้องรับเธอได้เหมือนกันวันต่อมาคาร่าก็กำลังทำงานล้างรูปอยู่ในห้องบรูโน่ก็เข้ามาหาซึ่งบรูโน่ก็สังเกตเห็นว่าในห้องเต็มไปด้วยรูปของไรแล้วคาร่าก็ชวนบรูโน่ไปหาไรพอไปถึงทั้งสองก็พบว่าไรกำลังเก็บเสื้อผ้าก็เลยถามว่าจะไปไหนซึ่งไรก็บอกว่าจะกลับไปอยู่กับมาเรียทำเอาบรูโน่กับคาร่ารู้สึกเศร้า มากๆและพยายามจะถามไรว่าเกิดอะไรขึ้นแต่คาร่าก็ไม่กล้าถามต่อหน้าบรูโน่บรูโน่เองก็ไม่กล้าถามต่อหน้าคาร่าเช่นกันไรเลยขอให้บรูโน่ไปทำค็อกเทลให้แล้วไรก็แอบไปคุยกับคาร่าไรบอกกับคาร่าว่ามันดีแล้วที่เขาจากไปเธอกับบรูโน่จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วทั้งสองก็จูบกันในทันใดนั้นเองบรูโน่ถือแก้วค็อกเทลอยู่ก็ถึงกับตกใจและทำแก้วหลุดมือเขาวิ่งหนีไปเพราะรับไม่ได้กับภาพที่เห็นคาร่าก็ตามมาง้อแต่บรูโน่ไม่ยอมคุยด้วยจากนั้นเธอก็เก็บเสื้อผ้าไปอยู่กับไรที่บ้านของมาเรียในวันนี้มาตาและเพื่อนๆก็ได้จัดงานปาร์ตี้ที่บ้านของออกาบรูโน่ก็ได้แต่นั่งเหงาอยู่คนเดียวเขาเลยคิดขึ้นได้ว่าเขาควรจะไปหาคาร่ากับไรวันต่อมาบรูโน่ก็เลยไปที่บ้านของมาเรียซึ่งไรกับคาร่าก็ดีใจมากๆจากนั้นทั้ง3คนก็ตัดสินใจคบหากันในความสัมพันธ์แบบชายสองหญิงหนึ่งและพวกเขาก็ย้ายมาอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันอย่างมีความสุขและสนุกสนานแล้วหนังก็ตัดจบไปหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนใน IMDb ไป 6.5 คะแนนส่วน Rotten Tomato ในฝั่งของนักวิจารณ์นั้นไม่มีคะแนนใดๆเลยส่วนในฝั่งของผู้ชมนั้นก็ได้ไป 61% ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ